สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาซื้อซิมการ์ด Ais ซึ่งเป็นซิมการ์ดใหม่นะครับ ยังไม่ผ่านการใช้งานใดๆทั้งสิ้น เพียงแค่ซิมละ หรือเบอร์ละ 1 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับการลงทะเบียนท่านสามารถลงทะเบียนได้ด้วยตัวเองเลยสำหรับการลงทะเบียนเดี๋ยวผมจะทำคลิปวิธีการลงทะเบียนซิมการ์ดต่อจากคลิปนี้ให้ท่านได้รับชมกันนะครับผมสำหรับซิมการ์ดนี้นะครับผมขอแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับซิมการ์ดนี้นะครับ ซื้อได้ที่ไหนหลายๆท่านบอกว่าเอ้ยเป็นซิมเก่าที่ค้างสต็อกหรือเปล่าเอามาขายใหม่หรือเปล่าไม่ใช่นะครับเป็นซิมการ์ดใหม่เลยแต่ว่าเขาจะมีช่องทางการจำหน่ายนะครับซึ่งช่องทางการจำหน่ายนั้นก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรท่านสามารถทำตามหรือเข้าไปซื้อตามผมได้เลยแต่ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามช่องกดรูปกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและข้อมูลข่าวสารที่ดีและมีประโยชน์นะครับใครที่ต้องการรับโทรศัพท์มือถือฟรีเน็ตฟรีอะไรแบบนี้เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้อีกนะครับผมการซื้อซิมการ์ดนะครับซิมการ์ดนี้นะครับจะมีอยู่5แบบนะครับผมคือ5แบบนี้นะครับก็คือ จะมีซิมนะครับ อันนี้จะเป็นซิมของกัมพูชานะครับแล้วก็จะมีซิมพม่านะครับผมแล้วก็มีซิม <coughs> ขอโทษนะครับ ซิมซีดนะครับแล้วก็ซิมสุดคุ้มแล้วก็ The One SIM นะครับซิมการ์ดนะครับเป็นซิมการ์ดใหม่ที่ยังไม่ผ่านการใช้งานใหม่คือใหม่ยังไงครับบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยเป็นซิมที่ เบอร์เก่าๆแล้วอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าไม่ใช่นะครับยังไม่ผ่านการใช้งานยังไม่เปิดใช้งานอะไรใดๆทั้งสิ้นท่านจะต้องเป็นผู้เปิดการใช้งานโปรโมชั่นก็ตามซิมเลยนะครับผมมี The One SIM มีซิมสุดคุ้มนะครับ ซิมซีดซิมมิงกะลาบาและซิมซัวสเดยนะครับก็อันนี้น่าจะเป็นซิมของพม่าและกัมพูชานะครับ สำหรับซิมนะครับผมที่ผมซื้อมานี้เบื้องต้นก็คือ5ซิมนะครับตามที่ผมได้แจ้งไว้นะครับราคานะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ซิมละ50บาทแต่ถ้าท่านทำตามรายละเอียดในคลิปนี้นะครับท่านสามารถซื้อได้ ซิมละ1บาทและย้ำนะครับว่าสามารถซื้อได้ทุกวันไม่อั้นนะครับผมไม่จำกัดนะครับท่านสามารถนำหรือซื้อไปฝากให้กับญาติผู้ใหญ่พ่อแม่พี่น้องนะครับของท่านได้ด้วยนะครับโอเคนะครับและนี่ก็เป็นซิมการ์ดทั้ง5ซิม5รูปแบบนะครับที่ผมได้นำมาประกอบภาพนะครับและก็คลิปวิดีโอในครั้งนี้นะครับ สำหรับการ ซื้อนั้นนะครับผมโอเคขอดูรูปภาพนะครับอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะก็คือจะมี The One SIM ซิมซีดนะครับ ซิมสุดคุ้มนะครับซิมมิงกะลาบาและซิมสัวสเดยนะครับ
สำหรับการ
นี่นะครับผมการซื้อซิมการ์ดนี้นะครับก็สามารถทำผ่านโทรศัพท์มือถือของตัวท่านเองได้เลยนะครับโดยที่ท่านไม่ต้องไปศูนย์ไม่ต้องไปตามร้านหรือ ไม่ต้องไปถามโปรโมชั่นอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับสามารถสั่งผ่านโทรศัพท์มือถือของตัวท่านเองได้เลยนะครับก็จะมีขนส่งนะครับมาส่งที่บ้านของท่านนะครับอันดับแรกนะครับก็ให้ท่านหยิบโทรศัพท์มือถือของตัวท่านเองขึ้นมานะครับเข้าไปดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชัน3แอปพลิเคชันนี้นะครับก็จะมีนะครับ3แอปพลิเคชันหลักนั่นก็คือ 1 Lazada 2 Shopee และ 3 แอป JD Central นะครับ เข้าไปดาวน์โหลดนะครับก่อนเลยอันดับแรกนะครับพอดาวน์โหลดแล้วก็ให้ท่านนะครับเข้าไปล็อกอินนะครับในระบบ Lazada Shopee และ JD Central เป็นให้เรียบร้อยก่อนนะครับถ้าใครมี3แอปนี้แล้วก็ ทำตามวิธีและขั้นตอนที่ผมจะบอกต่อไปได้เลยถ้าใครที่ยังไม่มี3แอปนี้ก็ดาวน์โหลดมาก่อนได้เลยนะครับผมการสั่งซื้อนะครับผมขอบอกอย่างนี้ก่อนสามารถสั่งซื้อได้นะครับวันละ5ซิมต่อ1แอปพลิเคชันนะครับผมย้ำตรงนี้ก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับพอท่านดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอันนี้เป็นของ Lazada นะครับก็ให้ท่านดาวน์โหลดเสร็จแล้วล็อกอินแอป Lazada เสร็จแล้วนะครับก็เข้าไปพิมพ์บรรทัดบนเลยนะครับผมพิมพ์ลงไปนะครับพิมพ์คำว่า Ais นะครับผม ถ้าใครทำไม่เป็นนะครับเป็นผู้สูงอายุที่รับชมคลิปนี้ก็ให้บุตรหลานทำให้ก็ได้นะครับราคาถูกนะครับซิมพิมพ์คำว่า Ais นะครับ แค่นี้นะครับ3ตัวตรงๆไม่ใช่หวยนะครับผมภาษาอังกฤษนะครับ Ais หลังจากพิมพ์ Ais แล้วก็กดเข้าไปนะครับมันจะมี เขาเรียกอะไรร้านค้าของเขาขึ้นมานะครับผมก็ให้เรากดเข้าไปโดยตรงเป็น Official ของเขานะครับก็ให้เรากดเข้าไปนะครับนี่เห็นไหมครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็จะเห็นเลยนะครับซิมสุดคุ้มนะครับผมซิม The One ซิมซิมซีดนะครับซิมซัวสเดยนะครับผมแล้วก็ซิมมิงกาลาบานะครับซิมมิงกาลาบานะครับน่าจะเป็นของทางพม่านะครับก็คือผู้ใช้แรงงานชาวพม่าซิมซัวสเดยนี่น่าจะเป็นของกัมพูชานะครับ ซิม3ซิมก็จะเป็นซิมสุดคุ้มซิม The One ซิมและซิมซีดเนี่ยเป็นของประเทศไทยนะครับก็คงจะทราบกันดีนะครับพอท่านจะซื้อนะครับก็ให้กดลงไปตรงรูปซิมการ์ดนะครับผมตรงด้านล่างก็จะมีคำว่าสั่งซื้อสินค้าหรือเพิ่มลงในตะกร้านะครับแต่บางทีนะครับถ้าซิมหมด ก็อาจจะขึ้นคำว่าให้กดติดตามหรือกดถูกใจอะไรตรงนั้นไว้ก่อนนะครับผมแล้วพอซิมมาระบบก็จะแจ้งท่านไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือถ้าท่านต้องการซื้อซิมอะไรก็กดเข้าไปนะครับในรูปของซิมนั้นไม่ว่าจะเป็นซิมสุดคุ้ม The One SIM ซิมซีดหรือซิมมิงกาลาบาซิมซัวเสเดยนะครับท่านชอบซิมไหนก็กดลงไปแล้วก็กดสั่งซื้อผ่านแอปพลิเคชัน Lazada ได้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับ1แอปสามารถสั่งซื้อได้สูงสุดนะครับต่อวันคือ5ซิมก็คือ อย่างละ1ซิมนะครับผมถ้าท่านซื้อ2ซิม3ซิมต่อ1วันในชื่อซิมเดียวกันหรือ อย่างสมมติซิมซีดนะครับท่านซื้อ3ซิมไม่ได้นะครับจะซื้อได้ซิมเดียวเท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น แอปพลิเคชัน Shopee พอดาวน์โหลดมาแล้วก็ให้ เข้าไปล็อกอินระบบก่อนแล้วก็เข้าไปตรงแถวด้านบนนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า Ais นะครับพอพิมพ์คำว่า Ais แล้วก็กดค้นหานะครับ Ais นะครับแล้วก็เข้าไปที่Official Store ของ Ais นะครับผมย้ำก่อนนะครับต้องเข้าไปที่ Official Store ของ Ais นะครับทั้ง3แอปเลยนะครับพอเข้าไปที่Official Store ของ Ais แล้วนะครับก็เลื่อนลงมามันจะมีนะครับ ซิมนะครับไม่ว่าจะเป็นซิมซีดเดอะวันซิมซิมสุดคุ้มโซสเดยและมิงกาลาบาปรากฏอยู่นะครับในราคา1บาทก็ให้ท่านกดสั่งซื้อได้เลยนะครับตามที่ผมบอกไปนะครับทั้ง3แอปย้ำเลยนะครับทั้ง3แอปนะครับ อันนี้เป็นของแอป Shopee นะครับพอท่านกดเข้ามาแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับทั้ง3แอปนะครับต่อ1วันนะครับสามารถสั่งซื้อได้5ซิมนะครับ ซิมละ1อันเท่านั้นนะครับผม สมมุติอย่างที่ผมบอกท่านต้องการ The One SIM ท่านกดเข้าไปซื้อไปแล้ว1อันหรือท่านจะเพิ่มเป็น2อันก็ไม่ได้นะครับอันที่2เขาจะคิดราคาเต็มคือ50บาทนะครับแต่ถ้าท่านซื้อ ตามที่ผมบอกไปทั้ง5ซิมนะครับผม อย่างละอันหลังละอันต่อ1วันท่านก็จะสามารถซื้อได้นะครับซิมละ1บาทนะครับต่อไปจะเป็น แอป JD Central นะครับเข้ามาแล้วก็เช่นเดียวกันลงทะเบียนแอปเขาก่อนนะครับแล้วก็ด้านบนสุดก็พิมพ์คำว่า Ais เช่นเดียวกันนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับผมก็ให้เข้าไปที่Official Store ของ Ais เช่นเดียวกันกับ Lazada และ Shopee นะครับเพราะว่าจะเป็นช่องทางการจำหน่ายที่ท่านสามารถหาและเจอง่ายที่สุดแล้วนะครับผมพอเข้าไปนะครับก็ให้เลื่อนลงมานะครับถ้ายังไม่มีก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับมันก็จะปรากฏนะครับผมบางแอปนะครับอาจจะบอกว่าสินค้าหมดนะครับท่านก็ไม่สามารถสมัครสั่งซื้อได้นะครับแต่ถ้า มีของนะครับก็จะขึ้นเป็นรูป1บาทอะไรแบบนั้นท่านก็เข้าไปสั่งซื้อนะครับผมผ่านแอปทั้ง3แอปนะครับทั้ง Lazada Shopee และ JD Central นะครับและอย่าลืมนะครับพอท่านสั่งซื้อมาแล้วนะครับได้ซิมการ์ดมาแบบผมนี้แล้วบางท่านอาจจะบอกว่าเอ้ยได้มาแล้วแล้วเราจะลงทะเบียนซิมการ์ดอย่างไรเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการลงทะเบียนซิมการ์ดนะครับผ่านโทรศัพท์มือถือ ทั้ง3ค่ายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Ais dtac และ TrueMove S ให้ท่านได้รับชมวิธีการลงทะเบียนกันนะครับ การสั่งซื้อนะครับตามที่ผมได้บอกไปนะครับ ตั้งแต่ข้างต้นเนี่ยท่านก็จะต้องนะครับทำตามข้อมูลและรายละเอียดนะครับ ที่ผมได้บอกไปนะครับผม ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ ผมมองว่าคลิปนี้นะครับ คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับหลาย ๆ ท่านที่ต้องการนะครับใช้ซิมการ์ดระบบเติมเงินของด้านเครือข่าย Ais นะครับ คลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะว่าถ้าท่านไปซื้อปกติทั่ว ๆ ไปเนี่ยท่านก็จะต้องเสียค่าซิมในอัตราซิมละ 50 บาท แต่ถ้าท่าน ทำตามรายละเอียดในคลิปที่ผมแจ้งไว้ท่านก็เสียค่าซิมแค่ 1 บาทต่อ 1 ซิมเท่านั้นนะครับ ซิมนี้เป็นซิมใหม่ที่ยังไม่ผ่านการใช้งานใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ซิมที่ผมได้มาก็ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ผมซื้อมาเสร็จแล้วผมก็มาทำคลิปให้ท่านได้รับชมกันเลยนะครับ ก็อย่างไรแล้วนะครับ ถ้ามีอะไรที่ไม่เข้าใจก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับ หรือต้องการข้อมูลด้านใดนะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์นะครับเข้ามาสอบถามได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นเน็ตฟรีโทรฟรี รับโทรศัพท์มือถือฟรีนะครับผมแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆอ๋อผมลืมบอกไปนะครับ พอท่านได้รับซิมนี้มาแล้ว และท่านเปิดใช้งานแล้ว ท่านสามารถสมัครโปรโมชั่นเน็ต 2 เมก 4 เมก และ 10 เมกได้นะครับสำหรับโปรโมชั่นการซื้อซิมใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ อย่างไรแล้วอย่าลืมกดติดตามกดลูกกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับ